วันนี้JobThai จะพามารีวิวออฟฟิศที่มีขนมเยอะมาก ลองทายกันเข้ามาค่ะว่าเราพามาที่บริษัทไหน
เฉลยวันนี้เรามาอยู่กันที่ PepsiCo ประเทศไทย
เราเชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักที่นี่แน่นอน เพราะเขาคือผู้ผลิตเครื่องดื่มอาหารขนมชื่อดังมากมาย ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยค่ะทุกคน มิรินดา ลิปตัน เป๊ปซี่เซเว่นอัพ รวมไปถึงขนมเลย์ วันนี้เรามาถึงที่แล้วนะคะ ก็ขอหยิบเป๊ปซี่มาดื่มให้สดชื่นสักหนึ่งกระป๋องค่ะ เติมความสดชื่นแล้วเดี๋ยวเราไปเดินทัวร์ออฟฟิศกันค่ะ ออฟฟิศที่นี่นะคะก็น่าอยู่ไม่แพ้ที่ไหนเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูห้องประชุมกันค่ะ ที่นี่นะคะ ห้องประชุมเขาจะตั้งชื่อตามเครื่องดื่มขนมนะคะ แล้วการตกแต่งในห้องนะคะก็จะมีกิมมิคเป็น signature ของเครื่องดื่มแล้วก็ขนมนั้นๆค่ะ อย่างห้องนี้ชื่อว่าห้องซันไบรท์ก็จะมีกิมมิคขนมแผ่นยักษ์ มาต่อกันที่ห้องเลย์ ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกถึงขนมเลย์ เดินดูห้องประชุมเสร็จนะคะ เราก็เดินมาถึงตรงนี้ค่ะ ดูค่ะทุกคนนี่รางวัลเพียบเลย ยังไม่หมดนะคะ ยังมีตรงนี้อีก เป็นออฟฟิศที่มีรางวัลต่างๆ มากมายเลย ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราพาไปดูโซนทำงานกันต่อ ในโซนห้องทำงานนะคะ ก็จะมี phone booth ด้วยสำหรับใครที่ต้องการความเป็นส่วนตัวหรือว่ามาคุยโทรศัพท์เงียบๆคนเดียวค่ะ มาถึงโต๊ะทำงานบ้างค่ะ เราค่อนข้างชอบโต๊ะทำงานที่นี่มาก เพราะว่าโต๊ะสามารถปรับระดับความสูงได้ทุกตัวเลย ใครที่นั่งนานๆนะคะ ก็อาจจะเมื่อยแล้วก็เป็นออฟฟิศซินโดรมได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนท่ากันบ้าง ใครอยากจะยืนทำงานนะคะ ก็แค่กดปุ่มแล้วก็นี่เลยค่ะ สามารถยืนทำงานได้ ไปต่อค่ะทุกคนเดินไปเดินมามาถึงนี่เลยค่ะ โซนห้องพยาบาล ห้องพยาบาลที่นี่นะคะ จริงจังมากค่ะทุกคน แล้วก็จะมีพยาบาลนะคะ มาประจำอยู่ทุกวันด้วย ใส่ใจพนักงานสุดๆไปเลย นอกจากนี้นะคะเขายังมีมุมต่างๆเนี่ยอีกเยอะมากเลย สามารถไปนั่งเล่นนั่งทำงานได้ แล้วก็ยังมีตู้กดน้ำอีกนะคะ ทุกคนแบบกระป๋องยังไม่พอค่ะ ใครอยากกดน้ำก็สามารถมากดได้หรือว่าชากาแฟก็มีเหมือนกันค่ะ แล้วที่นี่นะคะก็ยังใส่ใจเรื่องของการคัดแยกขยะนะคะ แล้วก็การนำขยะเนี่ยไปรีไซเคิลด้วย เราก็เอากระป๋องที่เราดื่มไปนะคะ มาหย่อนลงตรงนี้ ใครนะคะที่อยากร่วมงานกับ PepsiCo นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูลิงก์ใน bio หน้าโปรไฟล์ของ JobThai ได้เลยค่ะ